ครับวันนี้อากาศสดใสครับวันที่19ครับ ช่างพิงกำลังดำเนินการที่จะติดคานนะฮะ คาน ชั้นลอยข้างนอกนะฮะนี่กัน ช่างเชื่อม อากาศดีครับวันนี้ครับ แสงกำลังดี แสงกำลังดี เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวได้ของนู่นเป็นชั้น ลอยข้างบนเนาะนู้นครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะฮะด้านหน้า โดยการนำทีมของช่างทึ่งนะครับ เป็นช่าง เชื่อมฝีมือดีของเรานะครับ และทีมงาน ข้างในเป็นในช่างชายนะฮะ บ้านศิลปะแนวไทยนะฮะ ดูภาพรวมนะฮะ ครับครับ อากาศดีครับวันนี้ครับ ภาพรวมนะฮะ ครับครับ บ้านศิลปะนะฮะ บ้านศิลปะแฟนแอร์ตรงนี้ก็จะมีช่องแสงฮะช่องแสงฮะ เราซูมให้ดูฮะ สวยงามนะฮะ ครับเราจะมีแสงทางนู้นด้วย ครับ ครับ ก็จะเปิดแพร่ให้ดูนะเดี๋ยวตรงนี้ก็จะปรับฮะ เดี๋ยวตรงนี้ต้องออก ครับอันนี้เป็นพื้นชั้นลอยนะฮะ ก็จะ ระดับต่ำกว่าชั้นในนิดนึง ครับเดี๋ยวพอเสร็จก็จะคอยติดตามชมกันอีกทีนะฮะครับวันนี้สวัสดียามเช้านะครับ ครับ ตอนนี้ก็จะนะครับโอ้ครับ ครับซูมไม่ดูเนาะ ครับ นี่ขอซูมตรงนี้ก่อนนะฮะ ครับ
ตรงนี้ยัง
ข้างในก็จะเป็นในช่างสมชายนะฮะดูข้างในครับ ก็ทำการ ครับตรงนี้มีช่องแสงครับ ครับ ครับช่องแสงฮะที่เมื่อกี้นะฮะ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะมีอีกห้องครับจะได้เห็น วิสัยทัศน์สวยๆนะฮะ ครับ บ้านศิลปะแนวไพรนะฮะ ช่วงมานะฮะช่องแสง ครับนี่ก็มี บานเกล็ดหน้าต่างบานเกล็ดนะฮะครับจะเห็นวิสัยทัศน์กว้างไกลนะฮะ ครับ สวยงามมากอิฐมวลเบาสวยงามครับ เท่ากับการปูกระเบื้องเลย เคาะหน่อยเด้อเคาะปักปัก เคาะแล้วก็ไม่ต้องไปเคาะมันอีก สวยงามครับตรงนี้ ในช่างชาครับทำตรงนี้ครับตรงนี้ ในช่างชายครับ จะติด ช่องลมนะฮะ หน้าต่างเล็กๆ80 x 50ฮะเพื่อจะรับลมจากบานเกล็ดด้านนู้นนะฮะ ตะข้างบันไดนะฮะข้างนอกที่ผมถ่ายดูจาก นะครับอันนี้คือ ตรงพื้นชั้นลอยนะฮะดูการเชื่อมของ ในช่าง พิงนะครับและทีมงาน นะครับฝีมือนะฮะ อันนี้มีช่องลมนะฮะไประบายผ่านห้องนี้ ครับไปในครัวแล้ว ก็ในครัวก็มีหน้าต่างเปิดรับลมลมก็จะวิ่งผ่านนี้ ใช้พลังงาน ธรรมชาติเพื่อประหยัดพลังงานไฟฟ้าพลังงานที่มนุษย์ผลิตเพื่อประหยัดนะฮะ นี่ใช้พลังงานธรรมชาติอ้าวตัวนี้ครับในช่างทิงก็ใช้เทคโนโลยีนะครับ ใช้เลเซอร์เพื่อหาระดับนะครับ
ยิงก่อนอาจารย์
เลเซอร์เลยครับ ครับ เป็นการใช้เทคโนโลยีครับ เพื่อหาความเป็นฉากเป็นดิ่งนะฮะ เพราะว่าหัวใจช่างก็คือฉากนะครับ
ยกคอกันยกปูนปูนปูน
โอ้ สุดยอดครับ อ้าวโอเค